จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
ขอเชิญถวายการต้อนรับพระธุดงค์ 1,128 รูปในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อกำจัดบาป อกุศล วิบากกรรม วิบากมาร ให้หมดสิ้นไป และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต รวมถึงประเทศชาติ ต้อนรับศักราชใหม่ โดยร่วมกันโปรยกลีบดอกดาวรวย เพื่อสักการะพระธุดงค์ตลอดเส้นทาง 446 กิโลเมตร 7 จังหวัด ระหว่างวันที่ 2 ถึง 27 มกราคม 2556 ในวันที่ 27 มกราคม 2556 พระธุดงค์เดินไปตามเส้นทางถนนรังสิตธัญบุรี เลียบคลองถนนรังสิตธัญบุรี เข้าบริเวณเลียบคลอง 3 คลองหลวง พักระหว่างทางที่สระน้ำพุ หมู่บ้านพฤกษา 13 มุ่งตรงไปที่วัดพระธรรมกาย สิ้นสุดการเดินธุดงค์ธรรมชัยครั้งที่ 2 ปี 2556 มาเอาบุญใหญ่ต้อนรับพระธุดงค์กันนะครับ กรุณาแต่งชุดขาว และนำดอกดาวรวยมาด้วย เพื่อถวายการต้อนรับด้วยการโปรยกลีบดอกดาวรวย บูชาพระรัตนตรัย เส้นทางชีวิตของเราจะได้ราบรื่น ร่ำรวย มีความสุข ความเจริญ ตลอดไป สอบถามรายละเอียดที่ 028311234